เป็นอย่างไรบ้าง ก็ค่อยๆหาไปก่อน ใช้เวลานิดนึงก็อย่างว่าแหละไม่ไม่ได้วัดมานานแล้วเนาะ ก็ต้องวันนี้ก็ต้องช่วยๆค่อยๆหากันไปก่อน
แล้วทางสวนทางนู้นล่ะคะ ทางบ้าน
เอา เอาให้เสร็จทีละแปลง
อ๋อต้องเอาทางนี้เสร็จก่อนแล้วไปนู่น
ใช่ผมไม่สามารถที่จะ เหาะแบ่งภาคหรือ
ค่ะแบ่งคนละครึ่งเลย <laughs> แบ่งครึ่งหนึ่งเลยค่ะ
เอาคนละครึ่งนะ นะ ฝากผมไว้เดี๋ยวผมดูแลให้แปลงโน้นนะคุณเดินทางได้เลยไม่ต้องเป็นเป็นห่วงมีอะไรโทรถามผม
อืม อือฮึ
นะดีไหมพี่เกรียงไกรรับดูแลให้ดีไหม
<laughs>
เอ่อดูแลให้
ดูเลยให้
เป็นลูกค้ากันแล้วนี่รู้จักกันแล้วนี่ก็ต้องดูแลกันตลอดแหละ
รู้จักกันแล้ว ค่ะวันนั้นโทรไปเขาบอกว่าอันนี้ต้องให้
ใช่
ผู้จัดการตัดสินใจเขาตัดสินใจยังไม่ได้
ใช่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 ก็ต้องมาผมต้องไปทุกแปลงแหละแต่ว่าพอเราก็ดูว่าเออถ้ามันไม่มีปัญหาแล้วก็โอเคจบแต่ถ้ายังมีปัญหาอยู่ยังอะไรอยู่ผมก็ต้องอยู่ตลอดจนกระทั่งงานจบหมดเนาะ
อ่าฮะ งานจบหมด
อืม อ่าเดี๋ยวไปดูเขานิดหนึ่งเนาะ
อ่าเป็นกำลังใจให้ก่อน
อ่า อ่าเจ้าของที่อยู่ที่ร่มก่อนนะอยู่สบายๆไม่ต้องไม่ต้องตากแดดนะ
<laughs> ทางแดด
น้ำมันเซาะจนเห็น หินหมดแล้ว
อืม อืม เอ้ยนี่มันหัวหลักเขตนี่แต่ว่า หลุด
รถมันมันอยู่ข้างล่างนู่น
ขาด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 
ตามหา
กำลังหาตอมันอยู่ครับ
เออต้องหาต่อหัวมันเคลื่อนแล้ว
นั่นแหละ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามารังวัดที่ดินนะครับแล้วก็ที่ดินแปลงที่เรารังวัดในวันนี้ มีที่ดินข้างเคียงนะครับด้านทิศเหนือ ก็จดกับคลองชลประทานนะครับตามตามโฉนดที่ดินอันนี้นะครับทิศเหนือก็จะมีแนวเขตจดคลองชลประทานตลอดแนวเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในที่ดินจริงๆกันนะครับว่าแนวเขตคลองชลประทานเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นคลองส่งน้ำนะครับในฤดูน้ำเขาจะมีการปล่อยน้ำมาจากอ่างเก็บน้ำนะครับแล้วก็มา ปล่อยผ่านมาตามคลองชลประทานแบบนี้นะครับเพื่อที่จะ <coughs> ให้ชาวไร่ชาวนานะครับได้ผันน้ำออกไปทำไร่ทำนานะครับตามชุมชนต่างๆคือเมื่อมีระบบการชลประทานเนี่ยมันก็สามารถที่ควบคุมระดับน้ำควบคุมการไหลของน้ำให้เป็นไปตามความต้องการของพี่น้องประชาชนในแต่ละฤดูกาลได้นะครับทีนี้คลองชลประทานเนี่ยวันนี้จะมาให้ความรู้ท่านผู้ชมว่าตัวคลองชลประทานนะครับเขาเรียกว่าเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินครับ เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินประเภท ใช้เพื่อประโยชน์ของแผ่นดินโดยเฉพาะครับมันเป็นคนละประเภทกับที่สาธารณประโยชน์ประเภทที่พลเมืองใช้ร่วมกันนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าคลองชลประทานเนี่ยนะครับ เป็นสาธารณประโยชน์ของแผ่นดินประเภทใช้เพื่อประโยชน์ของแผ่นดินโดยเฉพาะแล้วหน่วยงานไหนเป็นหน่วยงานที่ดูแลนะครับทีนี้ลักษณะการเกิดของคลองชลประทานนะครับก็จะมีส่วนหนึ่งก็จะเป็น อ่าร่องน้ำใช่ไหมครับในการระบายน้ำนะครับ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นคล้ายๆถนนนะครับอยู่สองฝั่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของคลองชลประทานเช่นเดียวกันนะครับซึ่งเขากันพื้นที่เอาไว้ในการทนุบำรุงรักษาคลองชลประทาน เครื่องจักรต่างๆ สามารถเข้ามาขุดลอกเข้ามา อ่า บูรณะซ่อมแซมนะครับ หรือก่อสร้างเพิ่มเติมอะไรต่างๆ ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องกันพื้นที่บางส่วนไว้ทั้งสองฝั่งคลองชลประทานนะครับ อย่างอันเนี้ยก็เขาจะกันพื้นที่ไว้ข้างละประมาณ สิบ เมตรนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย เขาก็อนุญาตให้พี่น้องประชาชนนะใช้กันใช้ในการสัญจรไปมาได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ก็ไม่ได้ห่วงห้ามอะไรนะครับ จนกว่าเขาจะมีโครงการต่างๆ หรือเขามีความจำเป็นต้องใช้ที่ดินตรงนี้เขาถึงจะเอาคืนนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็สามารถใช้สัญจรไปมาได้ คล้ายๆกับทางสาธารณประโยชน์ครับ แต่ถ้าพูดกันตามหลักวิชาการนะครับ ก็คือ คลองชลประทานเนี่ยมันใช้ประโยชน์คนละอย่างกับทางนะครับ เพราะฉะนั้นที่ดินของเราก็ยังไม่ได้ติดทางสาธารณะนะครับ ทีนี้ตัวคันคลองตรงนี้ ในเมื่อเป็นที่ของส่วนราชการที่ของทางราชการนะครับ จริงๆแล้วโดยหลักเลยก็คือเป็นของกระทรวงการคลังนะครับ หน่วยงานที่ดูแลแทนกระทรวงการคลังก็คือ อ่า ผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดนั้นๆ ร่วมกับธนารักษ์พื้นที่ของจังหวัดนั้นๆครับ ก็จะมีสองหน่วยงานดูแลร่วมกันครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านมีที่ดินอยู่ติดกับคลองชลประทาน มีความจำเป็นจะต้องดำเนินการใด ๆ อันเป็นผลกระทบต่อคลองชลประทานนะครับ ท่านจะต้องไปขออนุญาตสองหน่วยงานนี้ก่อนนะครับ ก็คือผู้อำนวยการโครงการชลประทานในพื้นที่ของท่าน และธนารักษ์พื้นที่นะครับในพื้นที่ของท่าน เขาจะต้องอนุญาตก่อนนะครับ คุณถึงจะสามารถดำเนินการมาเชื่อมทางมาทำอะไรต่างๆ ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเจ้าของที่ดินที่ติดคลองชลประทานวันนี้ได้ความรู้นะครับว่า เออถ้าเรามีความจำเป็นจะต้องพัฒนาที่ดินของเรา ซึ่งอยู่ในเขตชลประทานจะถมดินหรืออะไรต่างๆ อันมีผลกระทบต่อที่ดินของส่วนราชการแบบนี้ เราก็ต้องไปขออนุญาตทางหน่วยงานที่เขารับผิดชอบดูแลให้ถูกต้องนะครับ ที่ดินของเราก็จะไม่มีปัญหาในอนาคตครับสำหรับวันนี้ก็มาให้ความรู้เรื่องคลองชลประทานนะครับ ว่าหน่วยงานไหนดูแล เวลาจะขออนุญาตจะต้องไปขออนุญาตหน่วยงานไหนนะครับ อย่าลืมปฏิบัติให้ถูกต้อง
หากท่านผู้ชมมีคำถาม หรือมีข้อสงสัยใดๆเกี่ยวกับที่ดิน ท่านสามารถฝากคำถามไว้ได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอทรังวัด แล้วผมจะนำคำถามท่านไปตอบในรายการคลินิกที่ดินพบประชาชนในวันพุธและวันเสาร์เวลาสองทุ่ม และท่านยังสามารถโทรศัพท์พูดคุยกับผมสายตรงได้ด้วยนะครับ ใน Facebook และ YouTube ช่องคลินิกที่ดินชื่อเดียวกันเลย